Toyota Fortuner GR Sport ครับผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักเขากันอย่างดีครับในฐานะเจ้าถนนเจ้าแห่งรถยนต์ PPV ขายมานานนิยมอย่างมากและยิ่งรุ่นนี้นะครับ GR Sport ที่มีความสปอร์ตเท่ดุดัน ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นที่ถูกใจท่านชายหลายคนครับ แต่ปีนี้ครับ 2023 นะทาง Toyota ได้มีการปรับปรุงรถรุ่นนี้อีกนิดนึงครับ ภายนอกครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแหละ เพราะว่าอย่างสีคันนี้นะเป็นสีแดงนะก็จะเป็น1ใน 3 สีนะครับของเจ้าตัว GR Sport นะจะมีอยู่ 3 สีด้วยกันก็คือสีแดง สีดำสีขาวนะครับโดยสีขาวกับสีแดงเนี่ยก็จะเป็นหลังคา two-tone แบบนี้เนาะด้านหน้า เป็นยังไงครับ ชอบกันไหมนะกับหน้าตาที่ดูสปอร์ตนะขับมาแต่ไกลก็รู้เลยว่านี่คือ Toyota Fortuner GR Sport ครับด้านข้างนั้นได้ล้ออลลอยขอบ 20 ทุกขอบล้อยังไม่เปลี่ยนนะก็ยังเป็นสีเดียวกับตัวถังนะครับเช่นเดียวกับกระจกมองข้างสีดำแล้วก็ รูฟหรือหลังคานะครับสีดำนะก็ดูแล้วรวมๆมันเป็นรถ PPV ที่ดูเท่รุ่นหนึ่งเลยนะไม่แปลกใจเลยที่คนออกรุ่นนี้กันมากนะครับ เอาละครับภายนอกที่เปลี่ยนไม่มากนะเรามาดูภายในกันบ้างนะครับภายในห้องโดยสารของเจ้า Toyota Fortuner GR Sport รุ่นปี 2023 หลักๆก็เหมือนเดิมเอาจริงๆนะคือไม่ต้องเสียเวลาพูดเยอะนะครับพวงมาลัย center มาเบาะนั่งหนังเจาะรูนะครับแล้วก็สไตล์เป็นผ้าเหมือนกึ่ง Alcantara นิดนึงหัวหมอนคู่หน้ามี GR Sport นะครับที่เปลี่ยนไปจริงๆเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ 2-3 อย่างเท่านั้นนะอย่างแรกที่คุณขึ้นมาปุ๊บคุณจะเปลี่ยนไปนั่นก็คือจอกลางนะจอกลางเนี่ยถูกเปลี่ยนนะครับเป็นจอขนาด 9 นิ้วนะครับแล้วก็ตัวจอเนี่ยถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีลูกเล่นใหม่นั่นคือ Apple CarPlay กับ Android Auto ไร้สายนะครับซึ่งทาง Apple CarPlay กับ Android Auto ไร้สายเนี่ยเพิ่งมีมาในรุ่นนี้นะนอกจากนี้นะครับในส่วนของการขับขี่เนี่ยนะครับเขาก็จะมีระบบ เตือนแรงดันลมยางมาให้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีๆที่เพิ่มขึ้นมาทีนี้ การเปลี่ยนแปลงอื่นๆก็จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมดูนะก็คือพอมันเปลี่ยนหน้าจอเนี่ยนะครับในส่วนของช่อง USB เนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่จอเหมือนเดิมนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะก็คือตอนนี้เนี่ย ช่อง USB เนี่ยจะเป็น 2 ช่องนะฮะจะเป็นช่อง USB A ช่องหนึ่งช่อง USB C ช่องหนึ่งนะแล้วก็เหมือนด้านหลังเนี่ยนะครับตรงท้ายคอนโซลเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นช่อง USB C แล้วนะครับซึ่งก็จะทำให้อำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ใต้เรือนล่างของเจ้า Fortuner GR Sport รุ่นปี 2023 นะก็ต้องบอกว่าจุดเด่นของเขานะครับที่เป็นไฮไลท์สำคัญของการเปลี่ยนแปลงจนเราต้องเอามาขับอีกครั้งนั่นก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นั่นเองนะเครื่องยนต์มันยัง 2.8 เหมือนเดิมเนาะก็จะเป็น GD Efficient Boost เหมือนเดิมนะแต่ว่าสิ่งที่เขาปรับปรุงมาในรุ่นนี้นะครับก็คือการเพิ่มแรงม้านะเป็นดีเซลที่แรงที่สุดในตลาดณวันนี้เลยนะครับแล้วก็ยังคงเป็นเกียร์ 6 speed เหมือนเดิมนะครับ โหมดการขับขี่มี 3 โหมดเหมือนเดิมก็คือ Eco Normal Sport นะ แต่ว่าอย่างที่คุณเห็นตัวเลขครับ นั่นทำให้ตอนนี้มันรับมงกุฎในเรื่องของการเป็นราชาเครื่องยนต์ดีเซลบนถนนเมืองไทยไปเลยนะครับ ทีนี้ พละกำลังแรงขึ้นดียังไง แล้วมันประหยัดไหม เรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้ละกันนะครับ ก่อนอื่นนะเรื่องของพละกำลังเนี่ยในความเร็วต่ำเนี่ยว่ามันมีข้อดีนะ อันนี้ผมบอกเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายถนนหรือสายลุยเนี่ยนะครับ ก็คือเวลาคุณขับ อย่างเช่นคุณปล่อยเบรกเนี่ยนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะทำงานในลักษณะที่เรียกว่าใช้รอบเครื่องต่ำนะ แล้วมันจะมีส่วนที่เรียกว่า walking speed ก็คือความเร็วที่คุณไม่ต้องแตะคันเร่งเอาว่าง่ายนะครับ ซึ่งความเร็วนี้เนี่ยจากที่ผมลองขับหลายๆวันเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ซึ่ง ค่อนข้างเร็วนะ ค่อนข้างเร็ว คือเรียกว่าปล่อยเบรกปุ๊บแทบจะไหลไปได้เลยนะครับ หรือช่วงรถติดๆเนี่ยคุณไม่จำเป็นจะต้อง เดินคันเร่งเพิ่มนะ เพราะว่าอย่างหนึ่งคือ รถคันนี้มันมีน้ำหนักเยอะนะครับ ถ้าแบบรถสาย PPV เนี่ยโคตรจะรู้อยู่แล้วน้ำหนักมันเนี่ย2ตัน 2 ตันเศษๆเนี่ยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อเนี่ยนะครับ แต่ Fortuner เนี่ยปล่อยเบรกปุ๊บวิ่งไหลได้เลย 3 2 1 อืดหน่อยช่วง 2,000 ก่อน 2,000 แล้วไปโย ยาว โอเค นะครับ ตอนนี้เราใช้โหมด normal นะ0ถึง100 นะครับ ของเจ้า Fortuner GR Sport ได้ 11.07 วินะครับ 80ถึง120 เนี่ยได้ 6.72 วินาทีนะ ตอนนี้เราขอเป็นโหมด Sport Sport แล้วนะ กดนะ กดให้ดูแล้วนะ เป็นสปอร์ตนะครับ 1 ดูกระปี้กระเป๋าขึ้น โอ้ย เร็วขึ้นเยอะ ได้ไหม เอ้ย ลงมาจุด3โอเค นะ รอบนี้นะครับ ตัวเลขก็เป็น 10.73 วินาทีนะสำหรับ0ถึง100นะครับ แล้วก็ 80ถึง120เนี่ยได้ 6.86 วินาที อัตราเร่งนี่ก็ชัดเจนแล้วเนาะว่ารถคันนี้ธรรมดาได้ 11 วินะครับ โหมดสปอร์ตก็เร็วขึ้นอีก 0.3 วิ ส่วนที่แตกต่างนั่นก็คือการ retard คันเร่งให้ response ไวนะ แล้วคราวนี้เรื่องของอัตราประหยัดเป็นไงบ้าง อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าเราก็มีเวลากับรถไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยขับแบบใช้งานทั่วๆไปในเมืองนอกเมืองนะ ขับรวมๆมาแหละว่าง่ายนะครับ จริงๆผมแอบแปลกใจนะว่ารถคันนี้เนี่ยนะครับแม้จะเป็นเครื่อง 2.8 นะ แต่ว่าพอเราขับใช้งานจริงๆ แบบที่เขาเซตค่า default มาเลยเนี่ยนะครับ อัตราประหยัดของคุกกี้เนี่ยทำอัตราประหยัดได้ 13.25 กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดไหม ถามผมผมก็ว่ามันประหยัดอยู่นะ อาจจะแบบไม่ได้ประหยัดแบบอีโคคาร์เพราะว่าอันนั้นมันรถเล็ก เครื่องยนต์เล็กนะ แต่อันเนี้ยมันคือรถขนาด 2 ตัน แล้วเครื่องยนต์ 2.8 ขับรวมๆแบบใช้งานในเมืองวิ่งรอบๆ อะไรอย่างเงี้ย ประหยัดเท่านี้ผมก็พอใจแล้วนะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์ไว้หน่อย เฮ้ย ถ้าคุกกี้ราคานี้อัตราประหยัดเท่านี้ อัตราเร่งเท่านี้ ดีไหม บอกไว้หน่อยว่าเป็นยังไงนะแล้วครับผมพูดเรื่องเครื่องยนต์เป็น main หลักมามากนะหลายคนอาจจะถามว่าแล้วสมรรถนะมันด้านอื่นไม่ปรับเลยเหรอ จริงๆก็เรารู้กันอยู่แล้ว Fortuner GR Sport เนี่ยก็จะเป็นช่วงล่างแบบ monotube นะครับคือรถตระกูล GR Sport ไม่ว่าจะเป็น Hilux หรือ Fortune เนี่ยก็จะได้เจ้าช่วงล่าง monotube มาอยู่แล้ว แน่ละความรู้สึกของ monotube นั่นก็คือแข็งๆนะครับบางคนอาจจะบอกว่าผมต้องการ PPV นั่งสบาย ถ้าคุณอยากได้ความนั่งสบายข้ามไปเลยครับ GR Sport เนี่ยไม่ต้องมาซื้อ monotube เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันออกแบบมาให้ช่วงล่างเนี่ยนะครับหรือการซับแรงเนี่ยเวลาซับแรงเนี่ยมันจะซับแรงได้ดี แต่คำว่าได้ดีปุ๊บมันก็คือคำว่าติดแข็งนั่นแหละนะพอติดแข็งปุ๊บสำหรับใครที่แบบเป็นสายขับชิลๆไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะไม่ชอบเพราะรู้สึกว่ามันแข็งเกินไปคนนั่งอาจจะบ่นได้ คนขับเราก็รู้สึกว่าตึงตังตึงตังตึงตังแต่ว่าถ้าคุณเป็นสายขับเร็วอย่างผม อย่างหลาย ๆ ท่านท่านอื่น ๆ ที่เป็นสายขับรถเร็วนิดนึงเนี่ยนะครับต้องทำเวลารีบอย่างเงี้ย พอคุณขับเร็วปุ๊บอ่ะเนี่ยตอนนี้ผมใช้ความเร็วขึ้นมาเป็นสัก120ละกัน นะครับ ปึ๊บ120อาการที่แบบแข็งๆมันจะเริ่มจางลงนะครับมันจะเริ่มจางลง แล้วก็ถ้าใช้ความเร็วมากกว่านั้น เพราะว่าผมได้มีโอกาสขับเร็วมากกว่านั้นเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เออมันเป็นช่วงล่างที่ค่อนข้างมั่นใจ แน่ละถ้าคุณเจอหลุมเจอบ่ออะไรที่แบบมันแข็งๆเนี่ยมันก็จะต้องมีบ้างแหละที่มันกระแทกตึงๆขึ้นมานะครับ ทีนี้ลองเข้าโค้งหน่อย นะเราจะเข้าโค้งไปที่ความเร็ว สัก110ละกัน เอาละบาย ไม่เบรกนะครับ ผมไปได้เลย ลดเหลือ107เพิ่มไปเป็น110เหมือนเดิม 106 107 110ก็ถือว่ามั่นใจอาจจะมีการเอี้ยวตัวของด้านท้ายบ้างนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการบังคับเลี้ยวการควบคุมอะไรเงี้ยรู้สึกอยู่หมัดมั่นใจนะนี่ก็เป็นข้อดีของช่วงล่างแบบ monotube นั่นเองนะ เป็นไงบ้างครับ รวมๆกับ Toyota Fortuner GR Sport รุ่น 2023 ครับ ผมบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วความดีความชอบของมันนั่นคือความแรงขึ้นถูกใจท่านชายทุกคนอย่างแน่นอนครับ ออปชั่นอาจจะมีเพิ่มนิดหน่อยนะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วรถมันก็ครบอยู่แล้วนะ ราคานี่ก็ดูเดือดเลื่อนพลาดเหมือนกันนะ เกือบ 2 ล้านนี่ราคานี้เป็นผมนี่ได้Raptor เลยนะ1คันนะ ก็จริง ๆ มันแล้วแต่คนชอบนะ บางคนอาจจะอยากได้รถที่มั่นใจได้ลุยได้นะนั่นก็คือ Toyota Fortuner GR Sport นะครับหรือถ้าคุณคิดว่า GR Sport แรงไปก็ยังมีตัว Legender นะที่อาจจะ พลังน้อยกว่านี้ แต่ก็แรงไม่แพ้กันนะ ไป tune up ข้างนอกก็อาจจะได้ม้ามากกว่านี้ก็แล้วแต่คนมองนะ แต่ถ้าเอาแบบครบๆจบเลยนะ ก็ต้องคันนี้แหละครับ Toyota Fortuner GR Sport ครับ สเปคแบบนี้คุณชอบกันไหมคอมเมนต์ไว้หน่อยครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาครับ สวัสดีครับ